เขาเรียกว่าไงคะ
หืม
ตะดมสอบสวนเจ๊แนนนะ
แต่ดูสอบสวนแล้วเอาเอา
อืม เอายังไง
ยังไง
เอา
หืม
เป็นยังไง
ยังไง
จะไปอยู่กรุงเทพหรือจะอยู่บ้านกวด
โอ้โห อยู่บ้านกวดค่ะ อยู่บ้านกวด
อยู่บ้านกวดเออจะให้เขาไปอยู่นี่
โอ้ไม่ใช่
เอ้ย
เอ๊ะ
เออด้วย
โอ
อุ้ย
้ ยมันเป็นแค่ข่าวลือ
รถเราเต็มบ้านเราต้องมีช่างประจำ
อืมใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ดีนะ เราไม่ต้องเสียค่าช่างค่าอะไร
อืม
เรามีรถยกด้วยใช่ไหม
คนหุงข้าวทำกับข้าวได้หมด เราไม่ต้องทำอะไร
เนาะ เรามีรถกู้ภัยด้วยรถ
เออ
ดูสิสัมภาษณ์ใหญ่
ยกด้วย
นี่
เลย
เราเอาหมดทุกอย่าง
เนาะ
เอาหมดทุกอย่าง
ได้หมดทุกอย่างเลยทีนี้เงินไปไหนทีนี้
อืม นี่
ได้เราหมดเลย
ต้องถามก่อน
นั่นชี้นิ้วเลย
พี่กลัวผีไหมคะ
หืมผีเป็นยังไง
เดี๋ยวหนูจะพาไปเก็บศพอะไรเงี้ยพี่กลัวไหมอะไรเงี้ย
พี่เป็นยังไง
ไหน เขากลัวแต่คนเก็บศพไม่รักเลยเขาจะบอกงั้น
เนี่ย
เจอดอกนี้นะ
ได้แล้ว
พี่เชียบ
ทำไมล่ะ
ทำอะไรคะเนี่ย
หืม
เนี่ยคนไม่กลัวศพ
เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องทำอะไรคะเนี่ย
เปลี่ยนเรื่อง
เนี่ย
เอาสอบสวนให้จบ
อเลอ อเลอเด้ไม่
เออ
ไหม
กลัวศพไปเลยเด้
จะเอาไงนี่
เออ
เขาเขาลือใช่ไหม
เขาลือใช่ไหม
เขาลือเขาลือเขาลือ
เขาลือเขาลือเฉย
ดูหน้าเจแน่
เขาลือไปว่า ลือไปว่าได้ยินนะ
ลือลือประมาณได้ยินค่ะ
อ้าวแต่เราได้ยินด้วยไหมล่ะ
มันมีใบหนึ่งบอมันมีใบหนึ่งมันบางแง่นี่
รอติดตาม
นะ
รอ
ไปเรื่อยๆ
โกงกับ
ติดตามค่ะ
ค่ะ
บ่ไปหยังว่าแต่มันบ่บาง
อุตส่าห์เป็น FC นะเว้ยคือสีเร็วแท้
มันมีใบหนึ่ง
เอา
ถามลูกยัง
ฮะ
ลูกว่าง
ถามลูกยัง
เอา เอา
โกงบ่ไปหยังมัน
ไม่รู้
ตะดมรู้ได้ไงนี่
บาง
ฮะ
รู้ได้ไง
บักแซม พี่มิมพี่ตุงมานี่มัน
มุย โอ้ย
เมื่อวานเขามานี่แล้วยกขี้มเลย
เว้าพื้นผู้เดียวนี่เลยนี่
อืมบอกผืนผู้เดียว
เอาปืนผู้เดียว
อืมน่าเว้าพื้นผู้เดียวเลย
ป๊าด
ตาย
คือดังเด้
ข่าวก็ดังดังเนาะ
ทำไมเจเนนดังนี่ล่ะ
บ่ดังจะได้ไล่สดคนเมืองแกว่าจะคนเนาะมื้อนั้นเสียทอบไล่สดน่ะ
เออ
อุ้ยสองพันเหรอ
อืม
ช่องตัวเองไม่ทำอะไรเลยนะ
สาม สามพัน
มือนี่เสียท็อปไม่เด้เด้
ไม่ต้องทำคลิปรถ
มากำลังมาไปเขาไปซื้อเนื้ออยู่
ทำคลิปเรื่องชาวบ้าน
ทำคลิปเรื่องชาวบ้านใช่ไหม
ดัง อีหลี
โอ้ย
กันผัวเมียไผผิดกันนี่ผิดกัน
ชาวบ้านนี่ก็อยากรู้จริง ๆเลย
อืม เรื่องอะไรเรื่องอะไรอย่างว่าเขาเป็นอะไรกันน่ะ
เอาตัดเร็วๆหน่อย จะได้เอาไปชั่งกิโลขาย
สรุปว่า
สุว่า
เรายังไม่ได้คิดอะไรหรือคิดยัง
สรุปว่า
อ๋อยัง
เอ้ยยังไม่
เราจะไม่คิด
พูดออกสื่อไม่ได้ค่ะ
พี่หนูไม่ใช่ประกาศต้องมองตาปุ๊บ spark อะไรอย่างเงี้ย
นะ
ไม่ใช่ประกัด
โอ้ไปเขาไปตะวันแดงแค่ไม่ถึงชั่วโมงเขายังได้เลย
อ๋อเหรอคะ
เออเราจะไป
อืม
ได้อะไร
คิดอะไร
พี่น่ะ
นะ
พี่
พี่น่ะ
เขา
อ๋อ นึกว่าพี่
ได้อะไร
หืมได้กันคุยกัน
ได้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 
แสดงว่าต้องมีประสบการณ์อะ
เออใช่
ใช่ไหม
เออได้โซโรอยู่ไหนเด้อ
ไม่แต่ดมก็แกก็เร็วเหมือนกัน
ก็เราไปเก็บเห็ด
ใช่ไหม
วันเดียวเลย
อย่าให้ออกซื้อเอามูไปตะวันแดงดูดูนั่น
ใช่ไหมพี่ อืมกำลังพาไปด้วยว่ะ
อืม คนบางคนน่ะเขาแค่มอง
อืม
มันเป็นหูอะ
หน้าผัวจะไปตบเขาอีก
อือ
อืม
ไม่ดูหน้าผัวเลยน่ะ อืม
ผัวเป็นตะยาน
ยังนั่น
อันนี้บุกมาถึงที่ บุกมาให้เขาสัมภาษณ์ถึงที่นะพี่
อืม
เออ
แต่ว่าจะมาเซอร์ไพรส์ก็จะเซอร์ไพรส์กลับ
ใช่ใช่
โดนเลย
เกือบได้ออกงานนะคะ รถเก๋งอ่ะ
อืมมีข้าวเกี่ยวไหมทำนาไหม
มีข้าวให้เกี่ยวไหม
ไม่ทำค่ะทำแต่อ้อย
อืมซื้อรถตัดอ้อย
เอาไปเกี่ยวอ้อยไง
เกี่ยวอ้อยไหม
โอ้ตัวเองอะชอบพูดตามเขาสองรอบเลยเด้อสามรอบเลยเด้อ
เอา
มีแต่สวนอ้อยค่ะ
ปลูกสวนรักยัง
ฮะ
มีสวนรักยัง
โอ้ยยัง
คือสามสัตว์วะ
สามจันผ่าตัดเจ็ด
เจเนนมาหาตะดมนี่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โดนสัมภาษณ์ก่อนเลย
จังไงจังไงไปหาเสียท็อปเสียท็อปส่งไปบ่เป็นได้มั้ยเนี่ยแล้วอันนี้เตรียมไว้ก่อน อันนี้แค่น้ำจิ้ม เดี๋ยวเสียท็อปอยู่บ้าน
น้ำจิ้ม
เสียเสียทอบนี่
หลังนู้น
โอ้ยเนี่ยไม่กล้าเจอหน้าเลยเนอะนี่
เอ้ย
เดี๋ยวเขาก็จะขยี้จนว่า
อืม
สินสอดเท่าไหร่
อ่า
เออจะจัดวัน
อืม
อ๋อ อันนี้อันนี้เราต้อง
ไหนยังไง คอยดู
หาคำตอบไว้ก่อนใช่ไหมคะ
มันเหลือ นั่นแหละ อันนี้แค่น้ำจิ้ม
หาของ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม เนื้ออยู่นู่น
โอ
เดี๋ยวไป้เจอเสียท็อป
เนื้ออยู่นู่นใช่ไหม
พญาขยี้นะพญาขยี้
ยี่
พญาขยี้
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้องเตรียมคำคำตอบให้ดีนะแนน
อะไรสารคามนะ อะไรสารคามนะ
สารคามน้ำไม่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
สารคามน้ำไม่อาบ
อะไร
บแมน
เอ้ยอะไรนะ
เอียงวะ
ลืมหนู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 ลืมชื่อ
ลืม
เขาบอกเรื่องยังอยู่
ขุนแผนสารคาม
คุณแผนเออคุณแผน
โอ้ก็เหมือนคุณแขนดอกขึ้นขุนดุดนั่น
คุณดูด
คุณลวง
คุณดูด
นี่บ้านหลังนี้สวยนะเนี่ย
สวยแต่บ้านเหรอ
เออ
สาวหยีคือประมาณนั้นแหละสาวหยี
คุณอ่ะโอ้ยติดตามสาวยายี
เนี่ยถามหาสาวยีอีกเนี่ย
เออว่ะมันที่ได้เป็นคู่กันเลยเนาะคนหนึ่งเก็บศพคนหนึ่งทำศพ
นะ คือหูจักว่า ฮะ
เนาะ
หาแกนั่นน่ะ
กำลังหาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถามหาสาวยีอีกเลย
คนหนึ่งเก็บศพคนหนึ่ง
คนหนึ่งทำได้ศพนะ
มีแล้วนะกู้ภัย มีเก็บศพ มีอีกคนหนึ่งขายโลงเหลือคนทำศพนี่แหละค่ะ
อืม
ยังไม่มี
เออสับเปลือนี่แหละ
สนใจไหม
สนใจไหมคะ
ไป ไปสมัครเป็นกู้ภัยไป
เข้าร่วมแก๊งกู้ภัยได้ไหมคะ
ฮะโอ้จะมีเวลาไปนำบ่
ไปสมัครเป็นกู้ภัย
กันไปนะหมดรถแลนบอกแล้วเราเบิ่งหุ่นเนี่ยมันยัง
เอา โย
ผู้หนึ่งเองฝ่าวรถขึ้นนักนะก็ว่าเลย
มึง
ไปกับผมมีเวลาไปนำ
เสร็จไหมวันนี้นี่
เจ็ด
เช็ด
เสร็จครับ
เช็ดใส่ใบมา
มีเป็ดไหมนี่แถวบ้าน
ทำไมคะ
ฮะ
เขาจะกินเป็ด
เขียนใหม่หมดเลยบอตะดง
มีเป็ด
หมดไม่หมดยกเว้นใบนี่คุณลืมมัน
ไปออกงานอะไรมัน
ฮะ
ไปออกงานอะไรมัน
เนี่ยนะ
เดี๋ยวเขาไปรับติ๊ก
ไปสอนหน่วย EOD มา
ไปสอนเขา
ไปสอนสอนหน่วยกู้ระเบิดปฐมพยาบาลเลย
เหมือนเหมือนเราไปแช่งคนเนาะว่าไหมเราออกไปนู่นเหมือนไปแช่งกันเนาะ
ใช่ไหมคะ ไหนคะ
ว่าไหมเราออกงานแต่ละทีนี่
อืม
ไปแช่งอะไรเราไปสอนวิธีการปฐมพยาบาล
ผู้ใดตายเนาะคือรถคันนี้เนี่ยเห็นบ่เขาจะพูดกันอย่างนี้นะ
โอ้แต่ใครขับผ่าน ใคร
เออ
เออ
ขับขับไปจอดบ้านไหนบ้านนั้นถามอะค่ะ
เออผู้ใดตายเนาะ
เอา
มาหาผู้ใดเนาะ
เดี๋ยวไปถามยายเกียมกันไปไปพร้อมย่างย่ายเลย
แม่
โอ้ยไม่
ย้ายไปอยู่ไปไหนเลย
แล้วมาที่กะ
เอาแกไปย้ายไปอยู่นู่นแล้วบอก
เอาอยู่ยังอยู่ไม่บาทหรอกเนาะ
เอาเป็นว่ายานน้ำท่วมบ่
เออ
เนี่ย
ต่อไป
รถมาหับเหรอยายเอ้ยรถฟรีได้เหรอ
ห่วย
โอ้เบาคือค่ะ
สูงแน่สูงแน่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
ยังเอ็ม
สูงแน่
ไว้แค่นี้นะคะ
สูบนะเนี่ยยาสูบอืมไทย
โอ้ยอยากโคน่ะ
บุรีรถแห่เดี๋ยว
จบเร็วแท้ถึงสิบแล้วนะ
ฮะ
ทุกเที่ยว
ได้กี่บาทครับ
ฮะ
ได้กี่เหรียญแต่ละวัน
อู้
ถึงห้า
ตาอะไรพี่
ถึงห้าเหรียญ
ไม่ถึง
นะเอาจริงถือว่าฟอร์มแกล้งเป็นไม่เป็นช่างมันเราทำเอากระแสอย่างน้องนุ่นไหมนั่นแหละ
อืม
เราทำเหมือนจิ้นกันน่ะ เอาคนแก่จิ้นมากจะเป็นไง
แก่บ่
เอาเด็กน้อยจิ้น
เออ
ไม่ก็คุยกันอยู่นะพี่
แสบบ่ ดังเปี้ยงป้างซ้ำนุ่นนุ่นกับนุ่นเลยแล้ว
ไม่รู้ เออเดี๋ยวเขา
เปียงปัง
โอ้ยอันนี้ไม่นุ่นแล้วเนี่ย อะไรอะ
เอาเดี๋ยวเขาลืมเลยนะ
อันนี้แนน อันนี้แนน
เออ
แนนเก่ง
แนน แนนเก่งไง แนนเก่ง
อืม
เก่งอยู่แล้ว
เออแนนเก่ง
เก่งอยู่แล้วอุ้ย
นอกคอ
ไหนพูดซิพูดหน่อยพูดหน่อย
ไม่ใช่
ยังไงก็เก่ง
ยังไงก็เก่ง
เออ ยังไงก็เก่ง
อืม
อันนี้ก็เอียจ๋า
ขนาดตัวย่อยังได้เลยนอกอก็นำกันไง
Yes นอกอนำกัน <laughs> สับปะเหลือ
ทำมันเสร็จก่อนนะ
คิดได้ยังไงดิ
งองอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
คิดไม่นานหรอก
ตามน้ำตามน้ำอย่างเดียว
ไม่ตีถ้าพี่เขาไม่อะไร
หืม
ไม่ซีเรียสถ้าพี่เขาไม่
เดี๋ยว
ปีนี้มาขับรถเกี่ยวตะดมไหม เดี๋ยวจะพาขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเคลิ้มอีก
นะคะ
ถ้าเคลิ้มเข้าไปมาเลย
แนน
เออ
หัวหัวไม่ขึ้นเลยนะนี่
ปีนี้ขับรถเกี่ยวไหม
ฮะ
เราขับรถเกี่ยวได้ไหมปีนี้
โอ้ขับยังไงบอกไหนที่นั่งอะยังหาไม่เจอเลย โอ้
ว้า
เนี่ยเสี่ยดมกำลังซ่อมแซมรถเกี่ยว
ที่ยัง นาทีเดียวก็
มาขอคำปรึกษานะคะมา
โอ้ยปีนี้คล่อง
อืม
ขอคำปรึกษา
แล้ว
ขอคำ
จากผู้
คล่องแล้ว
ปรึกษาจากผู้ชำนาญ
ชำนาญการพิเศษนะคะ
ไปไกลเอ็มโอ้
ชำนาญการ
ใครวะ
เรื่องปรึกษาเรื่องผู้ชาย
ผู้ชำนาญการพิเศษ
ก็พี่ตะดมไป
อุ๊ย
ปรึกษาเรื่องผู้ชาย
ไหนไม่รู้ โซโรก็ไปไหนไม่รู้
เก็บเห็ด
ไอ้ที่ว่ารามนู่นอะ
รอบสองเลยนี่
เอาเก็บเห็ด
มันท่านในล่างอยู่ตัวออกมาเลย
อีกไปไหน
หมดไปล่างแล้วนู่นน่ะ
ไปอ่านดูคอมเมนต์นะนี่พี่ยุ้ยที่พี่ลงของแนนอะกู้ภัยอะ
บอ
อืม
ไปกับตะนี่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 ไปกับอบต
คอมเมนต์เยอะ
เต็ม
สรุปไม่รู้เรื่องเนาะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สองคนน่ะเนี่ย
ทำไมไหมสคริปต์ไหม
อ๋อ
หน้าใครวะหน้านั่นน่ะ
เอา ถ้าแกได้ถามอีกตอบไม่ถูกอ่ะ
เรียบหมดอะ ไม่รู้
เอาสับปะเหร่อก็ไปซอยเขานั่งเบิ่งเฮ็ดหยัง
เบิดนาทีแล้ว
โอ้ยแกขัดน็อต
ฮะ
คัดน็อตแล้วแล้ว
ไม่
เป็นคนขันน็อตขันแหน่นบุ
ขูดน็อตไหมทั้งความสะอาดน็อต
ใช่ไหมเลย
อ๋อทำความสะอาดน็อต
เลย
ตะตะดูไหมนี่นี่ลังเท่าไหร่
อันนี้ FC น้องอะไรคะ
นี่
FC น้องอะไร
น้องยาหยี วันนั้นไป ไปค้นหาคนจมน้ำอยู่คนชายเขาไปเจอกันดิ
เออ
อ๋อยาหยีใช่ไหม
เอามึงเห็นอยู่สิ
หรือกระถิน
เห็นยาหยีก็ไป
ฮะ โอ้ยมึงจักจะโดนแล้วยายีน
เอามีสองคนเหรอ
นะ
หืมเดี๋ยวกันในเฟซจะโดนจะโดน
เอาเป็นอย่างคือหูจัก
คันว่าเพศตรงขามนั้นมูจักเบิดอะทุกคนอีหลี
บอกปาด
มูจักเบิด
ขันเฮ้าบ่หูจัก
อืมคำมึงมันบ่มีหางแบบนี้นะ
เฮ้ย เอ็มไปไปหรอวะ
นี่นี่จากคนไม่รู้จักเจแนนนี่รู้จักกันหมดตอนเนี้ย
เอาจริงนะเนี่ยมันมีผลดีนั่นนี่ใช่ไม่ใช่เราก็ตามน้ำไปก่อนแล้ว
เอาแบบ
เขาถามแล้วก็กระแดะใช่ไหมเอ้ยถามอะไรนี้แล้วกูผิดไหมบ้า
โอ้ย อันนี้ตะดมสอน
ใครกล้าพูดตรงๆมาสิ
เนาะเออกล้าพูดตรงๆ
เอ ถ้าเขาถามนี่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้เราไปเบอร์อย่างนี้
บ้าเหรอ นุ้ย
อืม
<laughs> ทำท่าทางด้วย
เอาจริงๆทำเป็นเหมือนเขินน่ะ
ทำยังไงนะคะทำยังไง
รู้จักไหมแดดเจริญน่ะ
ดัดเจแล้ว <laughs> เด็ดเจล็ดอะไรอ่ะ ไม่เห็นจะรู้จักเลย
ดัดจริตนิดนิด
นิดนิดในเวลาพูดดัดจริตเราต้องทำยังไง
ซ้อมไหมมึงซ้อมเขินไหม
ไปไม่เป็น
ยังไงกับถ้าเก่ง
ฮะ
กับปั่นเลยอมเลย
เออ
เขิน
อมทั้งนิ้ว
อืมถ้าดูดนิ้วมันเด็กๆก็
ดูนิ้วด้วย
นิ้วนี่ไง
พี่ก็บอกว่า
เหมือนสาระ
ถ้าเขินดูนิ้วเด็กๆเขาทำเราอมแล้วลงบ้าง
อมกับปัน
บ้ามาสิ
กลัวสิบอกแล้วกับปันสิว่าหายดิ
มันมีคนดีเลย ดีเลยนะพี่กิ่งก็ดังอยู่แล้ว
ดังใช่ไหมคะ
อืม
ไม่รู้
เราต้องวางตัวยังไง
ดูเรตติ้งเราอะดูเรตติ้งเรา
พี่แนนต้องถามเสี่ยดมเราต้องวางตัวยังไงอะ
เออ ขาน่ะนะคุณก็ลมอ่ะ
ต้องวางตัวยังไงดีคะ
โอ้โห
เดี๋ยวเอากาแฟไปอีกด้วยนะ
ต้องผูกขาตลอด กุมมือก้มหน้ารับหลังเห็นตอนเป็นลูกไผ่มือแรกเขาบอกลูกสะใภ้วันแรกอยู่กับพ่อปู่แม่ย่านั่นแหละ
พ่อปู่แม่ย่า
อืม
นั่งพับเปียบกินเข่าวเหรอ
ปวดขาไปเลยก็นั่งพับเพียบอยู่เลยโอ้
เนนต้องไปเดินไปจับมือพี่เก่งด้วยนะ
โอ้
อืม
ย แค่นี้ก็
กลับยัง
ยัง
เดี๋ยวพี่แกไม่กลับกรุงทงกรุงเทพนี่งานเข้าเลยนะ
เอาเป็นไร
เออ
อย่าไปซีเรียสว่ะอย่าคิดว่าโอ๊ยแมน
อันนี้เจแนนมาสอบถามผู้รู้ค่ะ เสี่ยดมผู้รู้
ผู้รู้ผู้รู้
อืม ผู้รู้
ให้
นะ
เราต้องปรึกษาผู้รู้ก่อน
คำแนะนำดีมากเลยค่ะ
มาสอนแคร์ว่ายน้ำ
นะคะ สวนแค่ว่ายน้ำว่าแมนจระเข้บ่
รู้จักไหมเนี่ย รู้จักไหม นั่นแหละแล้วสอนแคร์ว่ายน้ำ
อุ้ยหมา อ้ามาดมดาก
ได้
โคตรโบพื้นอยู่เมื่อวานเนี่ยแล้วว่ามาให้โบพื้นเลยอืม
นี่มาจากคนใช้หรือเปล่าเนี่ย
แสดงรู้เด้นี่
ฮะ
หูว่าเขาเว้าพื้น
ยัง เออว่ะไม่แม่นว่ามีเส้นบ่
เขาได้กิน
เอาวันนั้นนอนอยู่บ้านอ่ะอื้อตังหงิดตังหงิดเนาะพี่เอวไปหาเสียท็อปต้องมีอะไรเลยลองเปิดดูใน อันนี้เผื่อมีใครไลฟ์สด
อืม
พี่ท็อปไลฟ์สดอยู่ ก็เลยนอนถ่ายคลิปเลย อยู่บ้านก็ได้คลิปนะคะ
เออทำไมวะ
คนดูตั้งเยอะอ่ะ
สองสามหมื่นคนอะ
อู้สามหมื่นแล้วเหรอ
นั่นเลย
สองหมื่นกว่า
คุณดูชอบดูเรื่องชาวบ้านอีหลี
อู้เร็วมาก เราต้อง
เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
อืมพี่
อ่าซ่อมรถอยู่นี่ยังยัง
พี่อยากมีเรตติ้งไหม
ฮะ
พี่อยากมีเรตติ้งไหม
มีอยู่แล้ว
โอ้
โอ้โหมีอยู่แล้ว
วันนั้นวันนั้นอะไรนะที่ไปกินชาบู
ไปกินชาบู
ที่นี่
มันไม่ฮอตเลยตอนนั้นอ่ะ
สร้างกระแส
มันไม่ฮอต
วันนี้เจ๊แนนมาหาตะดมในซอรออยู่ไหน
โซโล่บอยู่
ไปกินเห็ดเดี๋ยวป้าไปกินเห็ด เห็ดเห็ดเป็นผักวิ่ง
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
รอติดตามตอนต่อไป
รอ รอติดตามตอนต่อไปค่ะ
แล้วก็
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปให้เนี่ย
อิ่มว่ะ